ก็มีนักเรียนนะครับสอบถามเข้ามานะครับทำคลิปเกี่ยวกับเอกสารการสมัคร นายเรือหน่อยครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในน้องสอบถามเข้ามานะครับ ไปดูเลยครับ ระเบียบการนะครับ ทั่วไปนะครับ และวิธีการสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือนเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือประจำปีการศึกษา 2564 ครับ การเตรียมตัวของผู้สมัครนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ เดี๋ยวมาดูกันทีละขั้นตอนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับนี่เลยนะครับ 4.2 เตรียมไฟล์สำหรับอัปโหลด หลักฐานการสมัครคัดเลือกประกอบด้วยนะครับ 4.2.1 ภาพถ่ายบุคคลนะครับ โดยการถ่าย หรือการสแกนเป็นไฟล์ JPG ที่มีขนาดไม่เกิน 300 KB ซึ่งจะต้องเป็นภาพนะครับ หน้าตรงแบบ ครึ่งตัวของผู้สมัคร ที่แต่งกายในชุดนักเรียนหรือนักศึกษา ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตา โดยพื้นหลังของภาพจะต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับสีขาวเท่านั้น ต่อไป 4.2.2 ภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายหรือสแกนนะครับ เป็นไฟล์ JPG ที่มีขนาดไม่เกิน 300 KB ซึ่งจะต้องเป็นภาพด้านหน้าของบัตรประชาชน ที่มีภาพบุคคลตัวเลข และข้อความบนบัตรดังกล่าวที่ชัดเจนครบถ้วนนะครับ ข้อต่อไป 4.2.3 นะครับ ข้อต่อไป 4.2.3 ภาพถ่ายหลักฐานการศึกษา หรือสแกนนะครับหรือสแกนเป็นไฟล์ JPG ที่มีขนาดไม่เกิน 300 KB ซึ่งจะต้องนะครับเป็นภาพหลักฐานการศึกษาของ ผู้สมัครนะครับที่มีความชัดเจน และครบถ้วน ทั้งนี้หลักฐานดังกล่าวจะต้องเป็นหลักฐานที่แสดงว่า ผู้สมัครเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า หรือหากอยู่ระหว่างนะครับ การศึกษาต้องเป็นการศึกษาในหลักสูตรประเภทสามัญศึกษา ระดับ มัธยมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นไปเท่านั้น โดยต้องไม่เป็นการศึกษาในหลักสูตรการศึกษาประเภทอาชีวศึกษา หรือ หลักสูตรอื่นที่มี คุณวุฒิเมื่อสำเร็จการศึกษาเป็นประเภท ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือคุณวุฒิอื่นที่สามารถปฏิบัติงานวิชาชีพที่เทียบเท่า หัวข้อนี้ไปอ่านให้ดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับไปอ่านให้ดีๆอีกรอบหนึ่ง หัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อต่อไปเอกสารที่จะต้องเตรียมมาในวันทำสัญญานะครับเอกสารที่ต้องเตรียมมาในวันทำสัญญานะครับ 5.1 เอกสารส่วนตัวนักเรียนนะครับก็จะมีสูติบัตรตัวจริงหรือใบแทนพร้อมสำเนานะครับ ข้อต่อไปทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านของนักเรียน ของบิดามารดาตัวจริงพร้อมสำเนา1ชุด ข้อต่อไปในกรณีที่บิดาหรือมารดาถึงแก่กรรมนะครับในกรณีที่บิดาหรือมารดาถึงแก่กรรม ให้นำใบมรณบัตรมาแสดงแทนพร้อมสำเนา1ชุด ข้อต่อไปหลักฐานการเปลี่ยนชื่อ ตัวสกุลนะครับ ถ้ามีนะครับก็นำไปด้วยนะครับหลักฐานการเปลี่ยนชื่อตัวสกุลเนี่ย ข้อต่อไประเบียนแสดงผลการเรียนนะครับระเบียนแสดงผลการเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับภายในวงเล็บ ปปลาพพานเลข1นะครับฉบับจริงนะครับนำไปฉบับจริงไปนะครับ ข้อต่อไปทะเบียนสมรสของบิดามารดาหรือหนังสือ การจดทะเบียนรับรองบุตรพร้อมสำเนา1ชุดนะครับ ข้อต่อไปนะครับเอกสารของผู้ปกครองและผู้ค้ำประกันนะครับเอกสารของผู้ปกครองและผู้ค้ำประกัน ก็จะมี ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านนะครับของผู้ปกครองและผู้ค้ำประกันตัวจริงพร้อมสำเนา1ชุด ต่อไปในกรณีที่ผู้ปกครอง ผู้ค้ำประกันนะครับผู้ปกครองหรือผู้ค้ำประกันเป็นบิดาหรือมารดาของนักเรียน หรือมีทะเบียนบ้าน อยู่ในบ้านเดียวกันกับนักเรียนอนุโลมให้ใช้ชุดเดียวกันกับนักเรียนนะครับ ข้อต่อไปบัตรประจำตัวข้าราชการ หรือพนักงาน หรือบัตรประจำตัวประชาชน ที่ยังไม่หมดอายุนะครับตัวจริงพร้อมสำเนา1ชุด ข้อต่อไป ในกรณีที่บัตรประจำตัวของผู้ค้ำประกันหมดอายุ ให้ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับกองพัน สารวัตรใหญ่ หัวหน้าแผนก หรือเทียบเท่าขึ้นไป นะครับออกหนังสือรับรอง ให้เพื่อใช้ประกอบกับบัตรประจำตัวที่หมดอายุ ข้อต่อไปสำเนาบัตรประจำตัวของคู่สมรสนะครับสำเนาบัตรประจำตัวของคู่สมรส ข้อต่อไปสำเนาทะเบียนสมรสหรือใบหย่านะครับต่อไปหนังสือแสดงความยินยอมในการทำนิติกรรมของคู่สมรส ข้อต่อไปเอกสารซึ่งถ่ายจากเอกสารฉบับจริงให้เจ้าของเอกสาร รับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับ ข้อ 6 นะครับข้อ 6 หนังสือมอบอำนาจและหนังสือยินยอมครับในกรณีที่ผู้ทำสัญญาในฐานะผู้ปกครอง ซึ่งมิใช่บิดาหรือมารดาของนักเรียน ต้องได้รับมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรจากบิดาหรือมารดานะครับ ผู้ทำสัญญาในฐานะผู้ปกครองและทำสัญญาในฐานะผู้ค้ำประกัน ซึ่งทำการสมรสแล้ว ต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากคู่สมรสว่า ให้ทำนิติกรรมได้ แบบฟอร์มหนังสือรับรองขอแก้ไขนะครับขอแก้ไขแบบฟอร์มหนังสือดังกล่าวนะครับ จะแจกให้ในวันที่ประกาศผลรอบสุดท้ายนะครับประกาศผลรอบสุดท้าย ค่าใช้จ่ายนะครับ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทในวันที่ทำสัญญานะครับในวันที่ทำสัญญา ก็รายละเอียดเอกสารนะครับที่สอบถามมานักเรียนสอบถามมาก็ได้จัดทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ โยนไปที่ช่อง YouTube นะครับที่หน้าโปรไฟล์ให้นะครับอันนี้เป็นเอกสารนะครับเกี่ยวกับการรับสมัครเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรืออันนี้พี่เอามาให้ดูในระเบียบการของปีงบประมาณ 64 นะครับส่วนของปี 65 นั้นระเบียบการยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกก็เลย นำฉบับเก่านะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ใช้เหมือนเดิมแทบทุกปีนะครับมาให้ศึกษาดูก่อนนะครับหากมีประโยชน์ก็ฝาก กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับก็พบกันใหม่คลิปต่อไปหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับสอบถามนะครับสอบถามอยากถามเรื่องอะไรอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับ สวัสดีครับ